คติความเชื่อชาวจีนโบราณจนถึงปัจจุบันนี้ ถือว่ามังกรคือราชาเหนือสิ่งอื่นใด และเป็นสัญลักษณ์ของอำนาจสูงสุดแห่งราชวงศ์ เป็นตัวแทนของพลังอำนาจ บารมี และความกล้าหาญ ความปรีชาสามารถ ความเจริญรุ่งเรือง เปี่ยมด้วยฤทธานุภาพ ในการบรรลุเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่
เต่าเป็นสัตว์มงคลที่สื่อถึงอายุยืนยาว ความมีสุขภาพดี ความอดทน และความมั่นคง ตามหลักฮวงจุ้ย เต่าเป็นสัญลักษณ์ของการเดินหน้าอย่างเดียว ไม่ถอยหลัง ซึ่งหมายถึงการสะสมทรัพย์สิน และความก้าวหน้า อย่างช้าๆ แต่มั่นคงและยั่งยืน
เต่ามังกรคือ การผสานระหว่างเต่าและมังกร ซึ่งเป็นสัตว์มงคลที่ยิ่งใหญ่ ท่านเป็นบุตรองค์โตในจำนวนบุตรทั้งเก้าของพญามังกร มีฤทธานุภาพสูงสุด ถึงขนาดพระราชวังต้องห้ามของจีน ต้องนำมาประดิษฐานที่หน้าวัง และเฉพาะที่ตำหนักสำคัญเท่านั้น
ท่านปรมาจารย์ ซินแสตังซิวเงก ผู้มีชื่อเสียงจากมาเลเซีย เป็นที่ปรึกษาด้านฮวงจุ้ยให้แก่มหาเศรษฐีทั่วโลก จึงอัญเชิญเทพเต่ามังกร หรือปีซี่มาเป็นประธาน ที่ลานพิธีแซกีของเนวานาเพื่ออำนวยพรให้แก่ผู้ทำแซกีที่นี่
เทพองค์นี้มีพลังพิเศษในเรื่องของพละกำลัง การฟื้นฟูสุขภาพทั้งกายและใจ ส่งเสริมพลังอำนาจ บารมี ความมั่งคั่ง และความสำเร็จอย่างยั่งยืน สินแสที่จะทำพิธีแซกีได้ ต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญ ในศาสตร์ฮวงจุ้ยขั้นสูงเท่านั้น ที่นี่ได้ต้อนรับสินแสชั้นนำของเมืองไทยหลายท่าน ได้มาทำพิธีแซกี ช่วยเหลือผู้คนมากมาย เราจึงยินดีแนะนำสินแสแซกีที่ตรงใจให้แก่ท่าน หากท่านมีสินแสที่ท่านคุ้นเคยอยู่แล้ว ทางเราก็ยินดีต้อนรับด้วยความเต็มใจอย่างยิ่งครับ ขอเชิญท่านพิสูจน์ สนามพลังแซกี พลิกโฉมดวงชะตา บนฮวงจุ้ยที่ดีที่สุดที่นี่ครับ